เราเป็นเราในวันนี้เป็นเพราะ3สิ่งนะ3สิ่งที่ว่าคือ 1 หนังสือหนังที่ดูถูกไหมเราดูหนังแบบไหนมีแนวไหนดูบ่อยๆเราจะมีแนวโน้มเป็นแบบนั้น2หนังสือที่อ่านเราอ่านหนังสือแนวไหนเยอะล่ะศึกษาเรื่องอะไรเยอะซึ่งปัจจุบันนี้หนังสือที่อ่านถูกรวมไปไม่ใช่แค่หนังสือเป็นเล่มอีบุ๊กก็ใช่ด้วยรวมทั้งโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นรายการที่เราค้นหาความรู้อยู่เราดูเรื่องอะไรเป็นประจำล่ะและสุดท้ายสำคัญคือคนที่เราคบด้วยเขาบอกว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของ5คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดตัวอย่างชัดเจนของวง Cocktail คือ4คนนี้เป็นไงกลุ่มคนที่คบด้วยอยู่เขาคบมีแนวคิดมีแนวทางมีมุมมองที่เป็นเชิงบวกคล้ายๆกันนำไปสู่จุดที่น่าอัศจรรย์น่าเป็นแบบอย่าง
ตอนแรกได้ยินว่า Cocktail จะยุบวงนี่ผมใจหายเลย
อยู่ก็อยู่กันมา10กว่าปี20ปีไม่ในวงนี้ใช่ไหม
10 กว่าครับจะยุบปีหน้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ก็เขาจะยุบปีหน้าแต่พอดูเรื่องราวหมายถึงเรื่องราวครั้งนี้นะก็เป็นเรื่องที่มีมุมที่น่าสนใจมีมุมที่เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่
ให้กับใครหลายคนผมว่าเลยต้องหยิบเรื่องนี้มาคุยกันเลยนะครับ
ใช่ครับคือปกติอะคือดารานักร้องคือใครจะเลิกใครจะยุบอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจหรอกแต่คุณโอมพูดรอบเนี้ยเอ้ยมันใช่
คือต้องเรียนนี้บอกคนทุกคนมีฝันนะถือว่าทุกคนพวกเรามีความฝันหมดอะคือนอกเหนือจากทำงานหาเลี้ยงชีพเราคงมีหลายๆเรื่องที่อยากจะไปทำเหมือนอย่างวง
อืม ใช่
Cocktail ก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นแบบนั้นแหละก็คือมีเรื่องที่อยากจะไปทำนอกเหนือจากไอ้ที่ทำงานหาเลี้ยงชีพนอกจากที่เล่นดนตรีหาเลี้ยงชีพกันอยู่ใช่ไหม
อาใช่ครับ
ใครก็ไปทำได้ในเรื่องของตามความฝันแต่ว่าเงื่อนไขที่ถ้าจะไปทำได้ก็คือภาระรับผิดชอบโดยเฉพาะทางการเงินเนี่ย
อื้อฮือ
เราจบหรือยัง
ตรงนี้แหละที่มันเป็นตัวที่ฉุดรั้งทุกคนเอาไว้
ทุกวันนี้ที่ทนอยู่เพราะเอามันยังส่งลูกไม่จบเอา
เออ
<laughs> ใช่ไหม
คือถ้าเกิดว่าไม่มีภาระทางการเงินเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าทนเลย
ต้อง <laughs> ใช่หลายคน
อยากลาออกพรุ่งนี้กูไปเลย <chuckles>
ที่กูทนอยู่หน้ากูทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องเงินเลยใช่ไหม <laughs> จะออกตอนนี้มันก็ไม่ได้งั้นเรามาคุยเรื่องนี้วันนี้นะครับแต่ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
เออ
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามานะครับหรือช่วยแชร์ไปเยอะๆนะครับ
พูดถึงความฝันแน่นอนที่นี่เคยฝันว่าสมมติถ้ามันมีปัญหาเรื่องเงินแล้วใช่ไหม
อืม
พรุ่งนี้ตื่นมาจะไปไหนจะไปทำอะไรเนี่ย
ไปอาจจะไปนอนเล่นอยู่สวิตก็ได้
เห็นไหม
เออ
เป็นนอนดูชุดบิกินี่แถวฮาวายไหม
<laughs> ไม่มีเป้าหมายผมคือจอร์เจียอาจารย์ตอนนี้อยากไป
จอร์เจียก็สาวสวยมากใช่ไหม
ใช
ตอ่นยังผมก็มีบัญชีแค้นของผมนะวะเช่นกลับไปนั่งกินเบียร์ดำสดอยู่ที่เมืองคลุมลอฟที่ปรากอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อืมคือผมอะเฉยๆกับเรื่องเที่ยวแต่จอร์เจียเนี่ยโดนเพื่อนป้ายยามาเห็นมันไปแล้วโอ้โฮ
<laughs> ใช่
ต้องไป <chuckles>
งั้น หลายคนมีฝันแบบนั้นถูกไหมบางคนก็มีฝันแล้วอยากจะไปนั่งเขียนหนังสืออะไรสักเล่มบางคนมีแบบนี้นะบางคนก็มีฝันแล้วนั้นอยากจะไปทำสวนเล็กๆตื่นเช้าขึ้นมานั่งจิบชาจิบกาแฟ ใช่ไหมไม่ได้ทำเพื่อเลี้ยงชีพซึ่งมีเพื่อนผมตอนนี้แม้ว่ายังทำงานอยู่นะแต่เขาก็ไปมีสวนไว้ที่ต่างจังหวัดที่นครปฐมนะไว้เพื่อเสาร์อาทิตย์เป็นที่สังสรรค์ของเพื่อนๆไปนั่งทำกับข้าวกินกันกินเบียร์กันก็ทำเพราะว่าเขามีเรื่องบริหารทางการเงินไว้พร้อมเลยนั้นเมื่อไรที่มีฝันเรียบร้อยเสร็จแน่นอนนะสิ่งที่ต้องตามมาหนึ่งเรื่องคือถ้าเงินมันพอ
อือฮึ อืม
ทำได้ทุกเรื่องถูกไหม
อาใช่
แต่พอจะมีเงินพอสิ่งที่ต้องทำให้มันมีเงินพอคืออะไรครับสิ่งที่ต้องจ่ายแน่ๆคือแผนการเวลาถูกไหมต้องให้เวลามันนะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต้องให้อะไรครับวินัย
ข้อเนี้ยมาตายข้อนี้กันทุกคน
เพราะมันไม่มีอ่ะเราไม่มีตะเกียงวิเศษที่ถูถูเสร็จแล้วออกมาเอาไปเลย3ข้อนะข้อแรกขออิสรภาพทางการเงินข้อ2ขอสุขภาพใช่ไหมข้อ3ขอความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างว่าไปใช่ไหมแต่มันไม่มียักษ์จินนี่แบบนั้นในชีวิตจริงไง
<chuckles>
งั้นพอไม่มียักษ์จินนี่ในชีวิตจริงก็ทำไงครับคราวนี้ ก็เข้าสู่แล้ววางแผนยอมรับเรื่องเวลานะจากนั้นอะไรต่อครับวินัยทีนี้พอเรานั่งคุยดูของจากวงนี้เขาเริ่มต้นเรื่องทำแผนเรื่องว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมี last 5 year ในงานเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นแผนชีวิตที่ดีมากนะถือว่าแผนที่ดีมากๆซึ่งคิดเรื่องนี้กันมานานในขณะที่คิดอายุยังไม่เยอะนะ
อือฮึ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณโอมคิดอะครับมันเป็นเรื่องที่ในเชิงธุรกิจไม่ค่อยมีใครสอน
ใช่
แม้แต่ตอนที่ผมเรียนโทครับยังมีอยู่แค่เป็นบทเดียวในไม่กี่หน้าครับเรื่อง Exit Strategy เนี่ยเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาพูดแยกแล้วกัน
แล้วก็บอกมี last 5 year จาก last 5 year ก็จะเริ่มประกาศกันในlast 2 year ซึ่งก็คือปีนี้เขาประกาศที่พอวางแผนเสร็จเขาแน่นอนเขาไม่ได้ฝันแบบสีชมพูฝันสวยงามโดยไม่มีแผนรองรับไง
ใช่ครับ
เขาเริ่มด้วยการทำไมเริ่มตัดกองทุนกลางของแต่ละคนมาลงทุนใช่ไหมลงทุนเพื่ออะไรเพื่อถึงจุดจุดหนึ่งมีเงินมากพอให้ทุกคนสามารถไปทำตามฝันได้ไอ้เงินเนี้ยไว้เป็นเงินเท่าไหร่เงิน backup มีกินพอมีกินมีใช้ระดับหนึ่งนะ
อาเอา
แล้วก็แผนการที่สุดยอดคือไม่ใช่พอมีกินมีใช้ไปแค่5-4-5 ปีนะ
โอ้โฮยาว
แล้วก็ประเมินได้20-25 ปีกันเลยละ
เออ
พอมีแผนการเงินรองรับแบบนี้เรียบร้อยเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นแต่ละคนบอกว่าก็เริ่มแล้วอ่ะพี่โอมอยากจะทำอะไรคุณเชาอยากทำอะไรใช่ไหมก็ต่างคนต่างมีฝันเช่นบางคนก็บอกอาจจะไปสานร้านเฟอร์นิเจอร์ของครอบครัวต่อแต่ไม่ได้ทำแบบซีเรียสอะไรมากบางคนเนี่ยบางคนอยากจะไปเปิดคาเฟ่เล็กๆสนุกสนุกใช่ไหม
ครับ
แต่มันทำได้เพราะอะไรเพราะมีปัญหาไอ้ฝั่งนู้นจะไม่รุ่งไม่เป็นไรนะเพราะว่าไอ้สินทรัพย์ที่ลงทุนเอาไว้เนี่ยเป็นไงครับ
อื้อฮือ
มันให้ผลตอบแทนที่เพียงพอแล้วไงในตอนนี้เขาเริ่มตัดเริ่มเก็บกันแล้วในช่วงที่น่าสนใจมากก็คือการวางแผนการเงินของทีมเนี่ยเป็นการวางแผนที่ต้องบอกว่าเฮ้ยเป็นไปตามคือแนวเดียวกับที่พวกเราวางแผนให้ลูกค้าหลายๆคนเลย
เดียวกันเป๊ะๆเลยเห็นแล้วโอ๊ย
เออ ตั้งแต่เงินฉุกเฉิน
<chuckles> เออ
เขามีเงินฉุกเฉินรับมือในช่วงโควิดได้แบบนี้คือช่วงโควิดงานดนตรีไม่มีออกไปเล่นที่ไหนรายได้ก็ไม่มี
โอ้โฮ เอา เอามาเลี้ยงลูกน้องได้2ปีโอ้โฮอย่างโหด
มีเงินฉุกเฉินรองรับต้องบอกมีธุรกิจน้อยมากในประเทศไทยนะหรือในโลกด้วยซ้ำที่มีเงินฉุกเฉินรองรับได้ยาวขนาดนี้นะ
ใช่ครับ ก็มีเจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งที่เป็นเศรษฐีนี่แหละช่วงโควิดเขาก็กระทบเหมือนกันโดนไป2ปีเหมือนกันเลยเขาเอาเงินฉุกเฉินของตัวเองเนี่ยมาโปะเลี้ยงลูกน้องไปก่อนเพื่อที่
อืม เออ
รอ ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมเขาเด้งกลับมาได้เลยเพราะเก็บคนไว้อยู่
อืมครับ
อืม
ซึ่งน้อยคนที่ทำแบบนี้ได้อย่างของวง
ใช่ครับ
Cocktail ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับทำได้ดีมากๆทีเดียว
ครับชื่นชม
และแต่ละคนวางแผนว่าเจาะลึกไปแต่ละคนแล้วเป็นไงน่าสนใจมากบางคนมุมหนึ่งบางคนเช่นผมจำไม่ได้มันจะเป็นฟิลิปมั้งที่บอกว่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มนี่แหละนะเพื่อนๆในวง
ครับ
DCA ในทองพอ DCA ในทองก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออใช่เว้ยคือถ้ามันอยู่ในรูปเงินสดมันใช้ง่าย
เออ
ตัดสินใจไม่ยากที่จะใช้แต่ถ้าอยู่ในรูปของทองหรือสินทรัพย์ลงทุนทั้งหลายนะมันเป็นไง
อืม
มันตัดสินใจใช้ยากมันจะขายทองไว้ใช่ไหมเพราะบางทีจังหวะขายทองเป็นจังหวะที่เป็นไงถ้ามันกำลังลงมาเป็นไงก็ไม่อยากขายเสียดายนะถ้ากำลังพุ่งขึ้นล่ะ
ไม่อยากขาย อา
ก็ไม่อยากขายอีกมันน่าจะอีกใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> มันก็เลยไงมันก็เลยเหลือถูกปะ
ใช่ครับคือคุณโอมเขากะ DCA ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่สนราคา
ของเขา DCA ไม่สนราคาว่าติดลบหรือติดบวกอะไรไม่สน
อา
DCA ตามไปเรื่อย
คือ คือเก็บตามไปเรื่อยๆเอาไว้เดือดร้อนเมื่อไหร่ค่อยเอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้ขายทองออกมาใช้อะว่างั้น
เออใช่เขาบอกถ้าไม่สุดๆจะไม่ออกมา
เออ ถ้าไม่สุดๆนะใช่ครับ
บังเอิญโชคดียังไม่ถึงขนาดสุดๆเลยนะ
<chuckles> คงไม่สุดแล้วแหละแบบเนี้ยวางแผนไว้ขนาดนี้ <chuckles>
แล้วแต่ละคนมี concept แม้ว่าจะคล้ายๆกันทั้งหมดก็จริงนะแต่ว่าอาจจะมีแตกต่างบ้างเล็กน้อยเช่นอย่างพี่เชาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวพี่เชาก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องลงทุนเขาจะวางแผนลงทุนเพื่อแผนการเงินในระยะสั้นจะใช้การลงทุนแต่ว่าพอดูคำว่าระยะสั้นของเขาไม่ได้สั้นเหมือนชาวโลกนะคือคนส่วนใหญ่ชอบลงทุนระยะสั้นระยะยาวไม่ค่อยเอาแต่สั้นของพี่เชาคืออะไรครับขั้นต่ำ LTF นะของเขาอะระยะสั้นของเขา
<chuckles>
LTF นี่ขั้นต่ำ7 ปีใช่ไหม
อา
LTF SSF ขั้นต่ำ10 ปีนั่นระยะสั้นของพี่เชาก็นะแต่ถ้าฝั่งออมเขาบอกเขาจะเลือกออมระยะยาวเขาจะใช้แผนประกันออมทรัพย์ระยะยาวที่ให้เงินมาใช้ตอนอายุ
อืม
60-70 ไปเลยแบบเหมือนวัยเกษียณจริงๆกันไปเลยอ่ะ
คือมันเป็นเครื่องมือเดียวที่รับรองว่าวันนั้นมีแน่ๆแล้วมีเท่าที่คำนวณไว้ด้วย
ก็ ใช่พี่เชาก็ใช้คำว่าคือแน่นอนชีวิตมันต้องมีสะดุดล้มได้บ้างแต่เขาวางแผนถ้าเขาล้มเขาขอล้มบนฟูกต้องมีฟูกมารองรับเขา
อืม อ๋อแทบไม่ถลอกเลยนั่นน่ะ <chuckles>
เออ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยการสะดุดล้มในช่วงนั้นในช่วงของวิกฤตเนี่ยเป็นการล้มเรียกกันล้มลงบนฟูกจริงๆเพราะมีฟูกทางการเงินรองรับไว้อย่างนุ่มๆเลยสำหรับพี่เชาเขาเนี่ยนะครับในส่วนบางส่วนก็ลงคล้ายๆเนี่ยลงทองคำลงกองทุนรวมคล้ายๆกันครับฉะนั้นหลายๆคนเป็นแบบนี้พอคิดถึงแผนการเงินส่วนใหญ่นี่จะไม่คิดถึงแผนยาวอดทนยาวไม่ได้เรามองภาพแบบนี้ในความเป็นจริงเนี่ยแผนการลงทุนหรือแผนการออมผ่านจากประกันก็ตามนะเราควรออมมาใช้ตอนไหนอะ
อืม
ตอนจำเป็นหรือตอนไม่จำเป็นดีล่ะมา
ครับ
แล้วระหว่างทำงานมีรายได้อยู่กับตอนที่น่าจะไม่มีรายได้แล้วเช่นอายุมากๆแล้วตอนไหนล่ะที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินจากการลงทุนหรือการออมมากกว่ากันเพื่อนๆลองไปคิดวิเคราะห์เรื่องนี้ดีๆหลายๆคนถึงบางทีแค่จะซื้อประกันหรือซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีก็ตามนะก็จะพยายามหาไม่ได้สั้นที่สุดนี่แหละ
<chuckles>
<laughs> คืนเร็วที่สุดนี่นะประมาณซื้อวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้คืนเลยได้ไหมดูดีๆเรายังไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินวันนี้นะแต่ว่าวันนี้เรายังมีรายได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เงินจากไอ้พวกประกันเงินจากการลงทุนยังไม่จำเป็นต้องใช้วันนี้แม้กระทั่งในการวางแผนลงทุนบางประเภทเช่นบางคนผมเห็นนะวันนี้ยังทำงานมีเงินเดือนตัดเงินเดือนไปลงทุนหรือซื้อกองทุนรวมแล้วก็พยายามมองหากองทุนที่จ่ายปันผล
อานั่นแหละ <chuckles>
ซึ่งพอเลือกกองทุนที่จ่ายปันผลไปสักผ่านไป5ปี10ปีก็เหลียวมาดูนะบอกว่าทำไมเห็น NAV ไม่เห็นโตขึ้นวะ มึงจะโตอะไรก็ปันผลกับปันผลขึ้นหมดแล้วใช่ไหม
<chuckles> จ่ายมาให้มึงแล้วอะ <chuckles>
แล้วไม่พอบางทีในช่วงที่ออมบางทีออมเดือนละ 5,000 เดือนละ 10,000 นะปีนึงไม่กี่หมื่นบาทได้ปันผลมา 5% 6% นะมันก็เป็นเงินที่ไม่เยอะไม่ได้กระทบต่อคุณภาพชีวิตมันไม่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะแต่ถ้าเป็นอย่าง วง Cocktail เนี่ยเขาวางแผนลงทุนสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมพอผ่านมาถึงจุดนี้เงินปันผลก็เปลี่ยนมาเป็นไอ้รูปที่มันมีเงินปันผลแล้วเนี่ยไอ้ส่วนของเงินปันผลที่จะออกมาเนี่ยเพียงพอที่จะให้แต่ละคนเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ตามฝันโดยไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าไอ้ที่ไปทำเนี่ยมันมีรายได้เพียงพอเลี้ยงชีพไหมเพราะเงินปันผลที่ออกมานี่เงินเพียงพออยู่ได้เลยบางคนเนี่ยใครนะพี่นอกจากลงทุนทองก็มีซื้อคอนโดไว้ปล่อยเช่าเป็น
ใช่ครับ อืม
passive income แบบนี้ก็ถึงจุดหนึ่งก็อยากไปทำอะไรไม่ทำเพราะมีรายได้จากคอนโดมาส่วนหนึ่งถูกไหมงั้นแผนการวางแผนการเงินของทีมวง Cocktail วงนี้ต้องบอกว่าเป็นการเดินทางวางแผนที่ค่อนข้างจะเป็น step และละเอียดมี pattern ที่ดีมากมีแผนฉุกเฉินสำรองมีประกันออมทรัพย์เป็นแผนปลอดภัยไว้รองรับบางคนซื้อแผนระยะกลางบางคนซื้อแผนระยะยาวมีการลงทุนระยะสั้นแต่ก็ไม่สั้นมาก
<chuckles>
20 ปีมีลงทุนระยะยาวบางคนก็บอกว่ามาถึงจุดนี้ที่จะสลายวงกันเนี่ยบางคนมีชัดเจนละอย่างพี่โอมก็มีชัดเจนว่าอยากไปทำอะไรใช่ไหม
ใช่ครับเขาทำค่ายเพลงทำธุรกิจของเขาไปต่อไปเรื่อย
แต่เป็นการทำในแบบซึ่งมันไม่ใช่ทำเพื่อเลี้ยงชีพแล้วนะตอนนี้
ๆอาใช่ครับ
เป็นการทำตามฝันละใช่ไหมบางคนพี่เชาก็บอกก็ยังส่วนตัวผมก็บอกว่ายังไม่ชัดนะผมอยากไปทำอะไรนะ
เออระหว่างที่ยังไม่ชัดเนี่ยก็มีเงินอยู่อะทุกเดือนทุกเดือนอะ เออมันจะมีสักกี่คน
เขาไม่ชัดไม่ใช่
มันคือมันจะมีสักกี่คนที่ปล่อยชีวิตได้งงๆแล้วแบบมีเงินใช้ <chuckles> ทุกเดือนเนี่ย
ไอ้คนงงก็มีเยอะในโลกอะ
เออ
แต่งงแต่ยังไม่มีตังค์ไง
<chuckles>
<laughs> เป็นแบบพวกพี่โยพี่เชาเขาเนี่ยเขางงแต่มีตังค์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
เออเขาอยู่ได้
คิดออกทำก็ได้อะไรโอเคใช่ไหม
งงมา3ปียังได้เลย <chuckles>
แต่ที่มีปัญหาบางคนประตกงานตอนนี้งงไหม
โอ้โฮเพื่อนผมเนี่ยงงกับชีวิตอยู่เนี่ยเพิ่งตกงานมา
มัน
เออ
งงไม่พองงเสร็จมีเงินพอไหม
อยู่ได้เดือนเดียวครับ
ในคำถามตรงนั้นถูกไหมงั้นบอกแผนฉุกเฉินสำรองอยู่ตรงนี้ว่าเรามีเงินฉุกเฉินอยู่ได้กี่เดือนถ้าเกิดรายได้ไม่ไหลเข้าในฝั่งของวง Cocktail นี่เขาวางไว้ได้เป็นปีหรือไม่ใช่ปีเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
ฉุกเฉินรองรับได้ 2-3 ปีขั้นต่ำไปเลยแล้วมีการมีวินัยที่ดีมากหนึ่งใน concept ที่เขาพูดดีมากเขาบอกว่าคือไอ้เงินที่ยังไม่เห็นนะเราก็มักจะไปไม่คิดว่ามันจะใช้ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
เขาก็เลยพอเวลาตัดไปเก็บแล้วมันก็กลายเป็นเงินที่ไม่เห็น
คือตัดออกไปก่อนเลยไม่ทันรู้สึกอะไรเลย <chuckles>
นี่เป็น concept การวางแผนการเงินของคนที่ success ทางการเงินพูดตรงกันทั่วโลกว่าต้องเก็บก่อนใช้ไม่ว่าจะลีกาชิงไม่ว่าจะใครก็ตามเก็บก่อนใช้ทันทีออกมาเก็บก่อนเพราะถ้าไม่เก็บเราจะมาบอกว่าใช้วางแผนใช้เหลือแล้วค่อยเก็บมันไม่เคยเหลือนะ
เออใช่ครับ
<laughs> ไม่เคยเหลือให้เก็บ <laughs> ใช่ แต่พอตัดใจเก็บมันก็เหลือนะ
เออ
ทั้งที่รายได้ก็รายได้เดิมค่าใช้จ่ายเหมือนกับไม่ได้ลดลงนะเพียงว่าตัดเก็บไปแล้วมันก็ชุดนั้นก็ลืมไปใช่ไหม
คือวิธี basic ก็คือเงินเดือนเข้ามาปุ๊บเอาไปใส่บัญชีที่ไม่มีแอปธนาคารไม่มี ATM เลย
ก็พอไปอยู่แอปแบบนั้นมันถอนยากว่ะเช่นบางคนไปลงในสลากออมสินอะไรพวกนี้เราก็เป็นอย่างนี้ก็ถอนยากนะ
เออ
อย่าว่าแต่สลากออมสินนะขนาดพวก DCA ทองหรือพวกกองทุนรวมทั้งหลายนะลูกน้องเก่าผมคนหนึ่งเคยบอกว่าไอ้ตอนที่ยังไม่ลงทุนไม่เรียนรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยเวลามีอะไรให้ CF นี่ไม่คิดมากนะต้อง CF เปรี้ยง CF เปรี้ยงเลยนะแต่พอเรียนรู้การลงทุนในกองทุนรวมพอลงไปได้ระยะหนึ่งนะ
อืม
จะ CF ที่หนักเว้ยเพราะจะ CF ทั้งทีเป็นไง
อ๋อเครียด <chuckles>
เงินมันติดแดงอยู่ พอติดแดงก็เป็นไง ก็ไม่อยากขายถ้ากองทุนเขียวเขียวก็เสียดายกำลังขึ้นก็ไม่ขายอีกหรือถ้าจะตัดใจเอาละกูจะขายแล้วทีนี้กองทุนเวลาขายมันไม่ได้ตังค์ทันทีนะทีนี้โอ้4-5 วันทำการกว่ามันจะมากิเลนหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาทางการเงินไม่ใช่มีปัญหาเพราะวางแผนใช้เงินเกินตัวไม่มีนะคนส่วนใหญ่ไม่ได้วางแผนใช้เงินเกินตัวแต่เพราะไม่ได้วางแผนมันเลยได้ใช้เงินเกินตัวไง
อืมก็อย่างลูกค้าผมอะครับที่เราไปเจอกันเมื่อวานเนี่ยอาจารย์
เออ
เงินสำรองฉุกเฉินไปฝากไว้กับธกสส่วนหนึ่งก๊อกสองก๊อกสอง
อืม
นี่ถูกธกสมา30,000กว่าบาท
ก็ มีรางวัลมาฉลองกันอีกเนี่ย
เออเอาเงิน
เงินต้นยังอยู่
ไปเอาพาลูกน้องไปปาร์ตี้ไปเลย
อะไรวะ
เออ
อันชีวิตในระหว่างนี้เป็นไงคนที่วางแผนเกษียณถ้าวางแผนเป็นนะวางแผนการเงินเป็นนะครับแปลว่าสามารถเกษียณสุขแต่ระหว่างทางไม่เป็นทุกข์นะไม่ได้ลำเค็ญนะงั้นทุกคนที่วางแผนไม่ได้ลำเค็ญในระหว่างทางเช่นเดียวกันอย่างลูกค้าที่เราไปเจอเมื่อวานหรือทั้งเนี่ยวง
อืม
cocktail ทั้งหลายเนี่ยระหว่างทางเขาไม่ได้เป็นทุกข์อะไร
สบายชิลทุกก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม
เขาเพียงแค่คิดมากขึ้นเวลาจะซื้ออะไร
ใช่ครับ
จากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังใช่ไหมเวลาที่
sneaker ต้องมา
มีอะไร rare item ออกใหม่มานี่เป็นยังไง
เออ
ต้องจัดซื้อมาแพงๆไม่ได้ใส่พอจะมาใส่ทีพื้นหลุดแล้วรองเท้า
พื้นหลุด <chuckles> ขาไปแล้วพื้นรองเท้าอยู่กับที่ <chuckles>
<laughs> รองเท้าต่อให้แพงแค่ไหนนะซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นี่มันเสื่อมสภาพไปเองนะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ไหม
วิ่งไปแล้วพื้นรองเท้าอยู่กับที่เลยโอ้โห <chuckles> เจอกับตัวเลยเนี่ย
อย่างของลูกชายผมแม่ไนกี้ไม่ค่อยดีรองเท้าวิ่งไม่ค่อยได้วิ่งเพราะฉะนั้นใส่ไปออกกำลังกายกับผมที่สนามราชมังคลาไปได้ไม่ถึง800
ครับ
เมตรมั้งพื้นหลุดอยู่กับที่
<chuckles> กาวมันเสื่อมมันไม่ได้นวดไง
ใช่แต่ถ้าใช้บ่อยๆได้ทีนี้ถ้าเราซื้อเยอะๆเราไม่ได้ใช้ไง
ใช่ ใช่ครับ
งั้นช่วงหลังของ cocktail ก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าเขาเรียกว่าพอจะซื้ออะไรคิดหนักขึ้นมีเหตุมีผลให้ต้องใช้มันงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆแต่มาถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจของคนยุคใหม่ที่สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ตั้งแต่อายุประมาณ30ปลาย40ต้นๆกันเลยในขณะนี้
ใช่ครับนี่ผมเพิ่งเห็นคนที่มีชื่อเสียงออกมาพูดเรื่องนี้เป็นคนที่สองแล้วกัน
นะครับ เออครับ
คนแรกก็คือยูทูบเบอร์ครับแบร์ฮักคู่ซานการ
ก็ได้ครับใช่
อันนั้นเขามี exit คือมี exit ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดไม่ทำ YouTube จะทำอะไรเขาก็เลยไปทำธุรกิจชานม
อ๋อ
ครับแต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องแผนการเงินที่ชัดเจนแบบนี้เพิ่งมีคุณโอมเนี่ยออกมาพูดชัดเจนมาก
ครับเป็นเรื่องนี้ออกมาชัดเจนไม่พอยังบอกลำดับขั้นตอนชัดเจนวางแผนกันยังไงคิดกันยังไงนะครับ
ใช่ครับ สุดยอดมากครับนับถือเลย
เพื่อนๆแล้วครับดูเรื่องนี้แล้วคิดกันยังไงนะครับแล้วพวกเราเป็นไงเริ่มคิดแผนการเงินกันหรือยังเริ่มวางแผนกันหรือยังนะครับท่านที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเริ่มได้2เรื่องหนึ่งก็คือจะแอดไลน์มาปรึกษาก็ได้
ใช่ครับ
หรือนะครับเราจะมีคอร์สสัมมนาวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลเป็นการปูความรู้เริ่มต้นซึ่งจัดกันเป็นประจำทุกเดือนอย่างเดือนมีนาคมเดือนนี้ก็จะจัดวันที่19ใช่ไหม
ครับ
19 มีนาเวลา 6:30 ตอนเย็นนะสำหรับคนที่เลิกงานก็มาได้เลยนะครับที่ไหนนะครับที่นี่
ที่ McDonald's Glass House รัชดานะครับ
นะครับทำไงถึงได้มาครับ
เดี๋ยวผมขึ้นแบนเนอร์ให้ข้างล่างนี้นะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Satang Plan นะครับแล้วก็ add ไลน์มาเพื่อลงทะเบียนได้ครับหรือลงทะเบียนที่หน้าเว็บได้เลย
สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งมีคนก็บอกแบบนี้มีก็บอกว่าเราเป็นเราในวันนี้เป็นเพราะ3สิ่งนะ3สิ่งที่ว่าคือ1หนังสือหนังที่ดูถูกไหมเราดูหนังแบบไหนมีแนวไหนดูบ่อยๆเราจะมีแนวโน้มเป็นแบบนั้น2หนังสือที่อ่านเราอ่านหนังสือแนวไหนเยอะล่ะศึกษาเรื่องอะไรเยอะซึ่งปัจจุบันนี้หนังสือที่อ่านถูกรวมไปไม่ใช่แค่หนังสือเป็นเล่มอีบุ๊กก็ใช่ด้วยรวมทั้งโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นรายการที่เราค้นหาความรู้อยู่เราดูเรื่องอะไรเป็นประจำล่ะและสุดท้ายสำคัญคือคนที่เราคบด้วยเขาบอกว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของ5คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดตัวอย่างชัดเจนของวง cocktail คือ4คนนี้เป็นไงกลุ่มคนที่คบด้วยอยู่เขาคบมีแนวคิดมีแนวทางมีมุมมองที่เป็นเชิงบวกคล้ายๆกันนำไปสู่จุดที่น่าอัศจรรย์น่าเป็นแบบอย่างเองครับ
ใช่ครับโอ้ยอย่างไอ้เรื่องคบคนเนี่ยผมก็เห็นนะพวกเพื่อนๆผมอาจารย์ก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มหันมาเริ่มเก็บเงินตามผมกันแล้ว
ครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับหรือถ้าใครอยากมาสัมมนานะครับก็ไปดูรายละเอียดกันที่หน้าเว็บไซต์เพิ่มเติมได้นะครับหรือ add ไลน์มาได้เหมือนกันครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ